โอ้ยศีลไม่บริบูรณ์ก็ตอนนี้มึงทำผิดอะไรหรือเปล่าล่ะ มันก็บริบูรณ์ตอนนี้มันก็บริสุทธิ์ตอนนี้ทรงมันให้ได้แค่นั้นจบ อดีตผ่านไปแล้วย้อนไปแก้ไขได้ไหมไม่ได้แล้วไปนั่งคิดถึงมัน ไปเรื่องคิดให้มันทุกข์ทำไมเจตนาที่เราไปรู้สึกนึกคิดถึงเรื่องอดีตกรรมในอดีตก็ส่งผลให้เราในปัจจุบันเนี่ยความจริง ความจริงที่ทุกคนไม่อยากพูดกันนะครับแต่ทีเนี้ยเรามาทำความเข้าใจกันก่อน เพราะว่าพวกเราเนี่ย นะครับเกิดมาปุ๊บเนี่ยมันไม่มีใครเกิดมาแล้วรู้อริยสัจสี่ได้เลย ทำไมผมถึงบอกว่าพระเจ้าทรงบัญญัติ ซึ่งปฏิจจสุบาทด้วยหนึ่งขณะจิต นะครับเพราะทุกวันนี้ทุกคนเข้าใจคำว่ามรรคแปดคือต้องสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวายามะสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิต้องค่อยเป็นค่อยๆไปโน่ ทุกอย่างมันเกิดในขณะจิต มันเกิดในขณะจิต ในขณะหนึ่งของการรับรู้เท่านั้น แล้วเราจะไปรอทำเมื่อไหร่อยากให้ทุกคนเข้าใจว่าอ๋อ ทุกอย่างนะครับของพระพุทธเจ้าหรืออริยสัจสี่มันเกิดในขณะ ในหนึ่งขณะที่เรากำลังรับรู้สิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่นี่แหละทุกอย่างมันเกิดอยู่ตรงนี้ พระเจ้าสอนให้เรามีฝึกสติเพื่อเราอยู่กับปัจจุบันขณะอย่างตื่นรู้ แต่ทุกวันเนี่ยสติเราช้า เพราะสติเราช้าเราถึงไม่เห็นความจริง พระองค์ให้เราฝึกสติโดยการรู้ลม นะครับจะได้ไม่หลงวิธีปฏิบัติ การรู้ลมที่รู้อย่างต่อเนื่องมันก็คือสมาธิสติที่ตั้งมั่นคือสมาธิเพราะฉะนั้นสมาธิจะเกิดขึ้นได้ก็ต้องมีสติ มาก่อน สติเป็นเหตุให้เกิดสมาธิวันนี้ไปทำสมาธิกันนั่นนะ เราเคยฝึกสติไหม ไปนั่งสมาธิการออกจากสมาธิมาทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิม นะครับ รับได้แค่ไหนพระพุทธเจ้าสอนอะไรผมไม่สนใจว่าพระสอนอะไร ผมสนใจว่าพระพุทธเจ้าสอนอะไรแต่ละวัดสอนเหมือนพระพุทธเจ้าหรือเปล่าคำถามแค่นี้แหละ ตกลงพระพุทธเจ้ากับสาวกของพระพุทธเจ้าใครเก่งกว่ากัน นะครับถ้าคุณคิดว่าหลวงพ่อดีกว่าพระพุทธเจ้าคุณก็ไปที่อื่นและสิ่งที่ผมพูดก็คืออริยสัจสี่ นะครับพระสอนอริยสัจสี่ผมไม่แตะแต่ถ้าที่พระไม่สอนเอาไง ถ้าพระไม่ได้ปฏิบัติตามพระพุทธเจ้าเอาไง ตอบแค่นั้นแหละ นะครับถ้าท่านทำเนี้ยนะครับถ้าสิ่งที่ผมพูดไม่มีในท่านท่านไม่ต้องโกรธ นะครับแต่ถ้าท่านยังไม่ได้สอนก็สอนซะสิไปเรียนรู้สติอริยสัจสี่นั่นนะ นะครับทุกวันนี้พระบวชมาเพื่อสวดอย่างเดียวไม่ใช่เหรอหรือผมพูดผิด พุทธศาสนาไม่มียศไม่มีตำแหน่ง นะครับเอาศัพท์บัญญัติพระพุทธเจ้าฆราวาสนี้ครับแค่เป็นทางมาของธุลีบรรพชาเป็นโอกาสว่างเราพึงปลงผมโกนหนวดบวชออกจากเรือนบวชเป็นผู้ไม่มีเรือนไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือน ไม่มีลาภไม่มียศไม่มีตำแหน่งไม่มีอะไรสละทุกอย่าง และทุกวันนี้มันใช่เหรอ ไม่ต้องถามผมถามพระนนท์ เพราะฉะนั้นเราเป็นฆราวาสมีสิทธิ์ที่จะเรียนรู้ธรรมมีสิทธิ์ที่จะกล่าวธรรมธรรมะของพระพุทธเจ้าใครมายึดไว้เป็นเจ้าของ นะครับ ใครมาเป็นเจ้าของถ้าวงแตกผมไม่กลัว นะครับ ก็พระไม่พูดความจริง นะครับ และสิ่งที่คุณกำลังนำเสนอมาเพื่ออะไร ทำมาเพื่ออะไรสิ่งที่คุณทำอยู่เนี่ยสิ่งที่คุณคิดเนี่ยคุณมาพูดเพื่ออะไร เพื่อ เอ้า แล้วทุกวันนี้พระสอนอะไร พระที่สอนอะไรรดน้ำมนต์พรมน้ำมนต์พระพุทธเจ้าสอนเหรอ พระรับเงินรับทองได้เหรอ นั่นไงไปดูซะ พระรับเงินรับทองเสี่ยงต่อปาราชิกพระอวดอุตริพระที่กล่าวทำไม่ตรงกับคำของพระศาสดา เขาเรียกว่าสังฆเภทไปดูซะ ใครที่กำลังกล่าวตู่พระพุทธเจ้าด้วยถ้อยคำอันไม่จริงนะครับนี่คือผู้ที่ทำให้สัจธรรมเสื่อมสูญ ถ้าท่านปฏิบัติอยู่ไปดูซะก่อนพุทธเจ้าตรัสรู้อะไร ตรัสรู้คือพูดในสิ่งที่รู้พูดอะไรอริยสัจสี่พุทธเจ้าพูดเฉพาะอริยสัจสี่ พระพูดเรื่องอะไรพูดเรื่องสวรรค์พูดเรื่องทานพูดเรื่องศีลเพื่อให้คนไปเกิดเป็นเทวดาพูดจบไหม อยากให้ทุกคนไปเกิดเป็นเทวดาแต่พุทธเจ้าบอกว่าเทวดาก็ตายมีประโยชน์อะไรจากการไปเกิดเป็นเทวดาพูดให้จบสิ อย่าให้ชาวพุทธหลงกันอยู่แค่หลงบุญ พุทธเจ้าสอนแต่เรื่องทุกเหตุให้เกิดทุกความดับไปของทุกข์และวิธีปฏิบัติเข้าไปปัดซึ่งทุกข์นั้นทุกวันนี้พระสอนอะไร ต้องไปถามพระท่าน นะครับผมไม่อยากจะไปตีท่านแต่ก็ถามว่าแล้วพระเจ้าตรัสรู้อริยสัจสี่พระสอนอริยสัจสี่ชาวบ้านไหม ผมไปวัดไปวาไปดูชาวบ้านทำบุญไปเห็นชาวพุทธทำบุญ นะครับมิจฉาทิฏฐิเต็มไปหมดความเห็นผิดในเรื่องของกรรมเต็มไปหมดกรรมเกิดจากผู้อื่นบันดาลกรรมเกิดจากตัวเองบันดาลกรรมเกิดขึ้นมาลอยๆมิจฉาทิฏฐิเต็มไปหมด เขาไปหวังพึ่งไปไหว้พระพุทธรูปด้วยหวังว่าพระพุทธรูปจะดลบันดาลอะไรเขาได้ ไม่กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมความรู้สึกนึกคิดของเขานั่นแหละทำให้เขาสุขเขาทุกข์ เพราะผัสสะมากระทบเพราะตาไปกระทบรูปหูไปได้ยินเสียง ได้ยินเรื่องดีเขาก็ดีใจเขาก็สุขได้ยินเรื่องไม่ดีเขาก็ทุกข์ เหตุปัจจัยแบบนี้ทำไมพระไม่สอน นะครับ แล้วทำไมคุณไปเถียงทำไมล่ะมันมีทั้งคนดีและคนไม่ดีคุณจะมาเถียงเพื่อ ได้ประโยชน์อะไรก็ความจริงมันอยู่ตรงหน้า จริงไหม นะครับคุยแต่เรื่องเราดีกว่าครับ ท่านจะอยู่ไหมถ้าท่านไม่อยู่ผมจะออกผมไม่เถียงกับท่านแล้วนะมันไร้สาระ ท่านจะเถียงเพื่ออะไรถ้าเราความเห็นของใครผมพูดธรรมของใครอยู่คุณไปตรวจสอบดูสิ ตรวจสอบด้วยตัวคุณเอง วันนี้คุณรู้อริยสัจสี่หรือยังคุณไปเถียงคนโน้นคนนั้นคนนี้มันได้ประโยชน์อะไร คุณไปปกป้องคนอื่นแต่ความเป็นอกุศลอยู่ในใจเราเต็มตลอด ความรู้สึกบาดหมางความรู้สึก ปฏิฆะอยู่ในใจเนี่ยมันเต็มไปหมดเพราะคุณไปรับรู้สิ่งที่ไม่ดีมาคุณก็จำมาเคยได้ยินได้ฟังคำพระพุทธเจ้าไหมเกิดมาเป็นชาวพุทธเนี่ยเคยสงสัยไหมว่าเราเป็นอริยบุคคลได้ไหม เคยสงสัยไหมนางวิสาขาก็ดีนะอาณาถปิณฑิกะเศรษฐีก็ดีไม่ได้บวชทำไมเป็นโสดาบัน พวกเราเป็นโสดาบันไม่ได้หรือต้องเป็นบวชพระหรือจะเป็นโสดาบันทำไมพระยึดติด ทำไมพระเอาความเป็นอริยะไว้เป็นเจ้าของเหรอ ก็พุทธบริษัทมีอุบาสกภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาเราก็บรรลุธรรมได้แล้วเราจะบรรลุธรรมได้ยังไง ทำไมไม่พาตัวเองไปหาพระที่เป็นอริยะเพื่อ การที่เราเข้าไปหาพระที่เป็นอริยะเพื่อความรู้อันเป็นอริยะ นะครับงั้นมึงก็ไปไกลๆเลยไปพวกสอนธรรม แล้วก็บล็อกด้วยนะครับไปไกลๆเลยครับพี่อวี มันไร้ประโยชน์ครับ ถกเถียงกับคนที่ไม่มีปัญญา นะครับ ทุกความรู้สึกนึกคิดมันเป็นเรา ไม่ใช่คนอื่น นะครับคุณจะสุขจะทุกข์เพราะคุณไปรับรู้มา ทำไมผมจึงรู้สึกว่าเฮ้ยเวลาพูดถึงพระก็พระไม่ได้ปฏิบัติตาม พระทุกวันนี้กล่าวทำตามใคร เราศรัทธาบอกเราเป็นสาวกของพระเจ้าเราฟังคำของพระพุทธเจ้าหรือเปล่าเรารู้หรือยังว่าพระเจ้าสอนอะไร พระเจ้าสอนอริยสัจสี่ชาวพุทธรู้อริยสัจสี่หรือยังและทุกวันเนี้ยทำไมมันยากจังเลยธรรมะของพระเจ้า ทำไมมันยากจังเลย มันเข้าไม่ถึงอ่ะ ก็ไม่มีใครมาบอกไง แล้วทุกเราที่ทุกข์กันอยู่เพราะอะไรเพราะเราไม่รู้จักทุกข์ ผมก็อยากรู้ว่าทุกข์คืออะไร ก็อยากรู้พระเจ้าพูดอะไรผมไม่สนใจแล้วว่าพระจะพูดอะไร บันทึกไว้ในพระไตรปิฎกอ่ะ อนิจจังทุกขังอนัตตาทุกขังคือการแตกสลายนั่นไงทุกขสัจจริงเว้ยมันจบที่ตายอ่ะที่เราตายนี่แหละมันจบ แล้วก็ไปเจอพระอาจารย์คึกฤทธิ์บอกว่าสมุทัยเหตุให้เกิดทุกข์คือปฏิจจสุบาทหูพึง ศึกษาแต่ปฏิจจสุบาทใกล้ควรเฉพาะปฏิจจสมุปบาท อวิชชาคือความไม่รู้ไม่รู้ในอริยสัจสี่พระเจ้าก็บอกให้เรารู้แล้วก็จบ รู้แล้วก็น้อมมาพิจารณา เราประกอบขึ้นมายังไงสังขารเป็นเหตุให้เกิดวิญญาณ เดี๋ยววิญญาณขันธ์มาคุยกันวิญญาณเป็นเหตุให้เกิดนามรูปนามรูปเป็นเหตุให้เกิดสลายตนะ จิตมโนวิญญาณดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปตลอดวันตลอดคืน วิญญาณขันธ์คือธาตุรู้ มันเป็นธาตุรู้เป็นธาตุตามธรรมชาติ และวิญญาณขันธ์มันจะทำงานเนี่ยมันก็ไปรู้ในรูปบ้างเวทนาบ้างสัญญาบ้างสังขารบ้างหนึ่งขันธ์จะไปตั้งในสี่ขันธ์ และมันตั้งได้ทีละขันธ์เพราะฉะนั้นการรับรู้เราจะเปลี่ยนตลอดเวลา ทุกครั้งที่การรับรู้เปลี่ยนอันหนึ่งดับไปอันใหม่เกิดขึ้นอันหนึ่งดับไปอันใหม่เกิดขึ้น เวลามันไปตั้งมันก็อยู่ในปฏิจจ์เพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะเพราะมีการกระทบกัน การรับรู้จึงเกิด การเกิดของขันธ์มันต้องวิญญาณไปตั้งขันธ์ไหนมันก็ต้องวิญญาณขันธ์ก็เกิดรูปขันธ์ก็เกิดวิญญาณขันธ์เกิดนาม เวทนาขันธ์ก็เกิดวิญญาณขันธ์เกิดสัญญาขันธ์ก็เกิดวิญญาณขันธ์เกิดความคิดก็เกิด เวลามันดับก็ดับพร้อมกันเกิดพร้อมกันดับพร้อมกันการรับรู้เกิดการรับรู้ว่ารูปเกิดการรับรู้เวทนาเกิด ถ้าเราไม่รู้มันนะ ถ้าใครจำไม่ได้ซึ่งปฏิจจสมุปบาท จะบอกว่า จะรู้ได้เองเหรอ No นะครับวิธีการทำงานก็ง่ายๆจะตายดูง่ายๆจะตาย แค่ฝึกสติตัวเองโดยการเอารู้ลมพระเจ้าให้ทำซึ่งอานาปานสติเป็นการฝึกสติตัวเองให้เร็วขึ้นแค่นี้แหละชาวพุทธรู้แค่นี้แล้วก็ไปปฏิบัติฝึกสติตัวเองเดี๋ยวทุกอย่างในสายปฏิจจสมุปบาทจะขึ้นมาให้คุณเห็นตรงหน้าเอง ไม่ต้องทำอะไรเลย โอ้ยศีลไม่บริบูรณ์ก็ตอนนี้มึงทำผิดอะไรหรือเปล่าล่ะ มันก็บริบูรณ์ตอนนี้มันก็บริสุทธิ์ตอนนี้ทรงมันให้ได้แค่นั้นจบ อดีตผ่านไปแล้วย้อนไปแก้ไขได้ไหมไม่ได้แล้วไปนั่งคิดถึงมัน ไปเรื่องคิดให้มันทุกข์ทำไมเจตนาที่เราไปรู้สึกนึกคิดถึงเรื่องอดีตกรรมในอดีตก็ส่งผลให้เราในปัจจุบันเนี่ยความจริง ความจริงที่ทุกคนไม่อยากพูดกันนะ